สวัสดีครับ วันนี้เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ดูหญ้าครับ เยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายชนิดนะฮะ ให้แม่ทองศรีได้กินนะครับ นี่ ดูนะ นางดีใจมากเลยนะครับ ถ้าเราเห็นช้างกินอิ่มเราก็มีความสุขแล้วนะครับ โอ้โห จะหายตัวนะครับ ในป่า <laughs> นี่นะฮะ นางชอบมากเลยนะครับ หน่อไร่นะครับ หรือว่าหน่อไม้นะครับ นี่ มากันสองคนนะครับ ฟังเสียงนะครับ เสียงเคี้ยวนะครับ ถ้าอยู่แถวปางนี่จะกินใบมันนะครับ แต่ถ้าเข้าป่าจริงๆก็จะหาหน่อนะครับ ไม่กินใบนะครับ ดู <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้ ความสุขของเราคือได้เห็นช้างกินอิ่มนะ ความสุขของควานนะครับผม นี่วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ